อันเขียนเอาเด้อ4ตัว4ตัวมี0589
สี่ตัวนี่มี0589
จ้า
0589
บัดนี้3ตัว059
อันนี้จับเลยแม่นบ่ครับ
จ้าจับเลยบัด
059
กัน519
กัน519
ข้างล่าง89
กันตัวกันนี่519แม่นบ่ครับ
จ้า
กัน
บัดนี้ล่าง89
51กัน519ล่าง89
กัน99ซ้ำนี่แหละคุณโยมเอาแก่นๆเลย
ล่าง89อ๋อผมคือเขียนผิด89กัน99
เอาแก่นๆเลยงวดเนี่ยบ่ต้องตัดเด้อคุณโยมมันนั่นรวย
หืม
<laughs> บ่ต้องตัดเด้อมันนั่นรวยว่ะ
มันนั้นรวยเตี้ย <laughs> ครับเอาบ่ตัดกับบ่ตัดมันจะค่อยรวยเร็วนะครับ
จ้ะ จ้ะซ้ำนี่ล่ะ มันจังสิรวยท่านเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นไปได้หลายงวดแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นกระทาอยู่ดอกเพิ่นสองตัวเนาะ
จังไดก็ <coughs> ชนะทั้งคู่งวดนี้ล่ะ
ครับ อ๋อ เอาแบบมั่นใจ
มั่นใจขนาดเลยงวดเนี่ยโอ้งวดว่าหันประมาณมวยโหดคุณโยมเอ้ยอัน ที่เด็ดนี่เพิ่นน่ะไปฟังเล่าเบิดบ่กลับมาซ้ำแหม
ครับ มัน
มัน
ครับเชิญครับ ฮัลโหลครับ
จ้า
ครับนิมนต์เลยครับ
อัน ไป เล่าก่อนก็ได้เด้ออันเย็นนี่คุณโยม
เย็นนี้ไปลาวก่อนก็ได้
จ้า มันอันเลขอาตมาที่งวดที่ผ่านมานี่มันสิมักมาวันจันทร์กับวันศุกร์
อืม
เลขสี่ตัวงวดที่แล้วเนาะ8630อัน3663มาสองมือ3003ก็มาสองมือเด้อคุณโยม
อืมครับครับ
ส่วนมากสิมาวันจันทร์กับวันศุกร์
ส่วนมากมันสิเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์ติ
จ้ะ
บัดนี้มื้อนี้วันจันทร์เนาะครับ วันจันทร์ที่ 5
คัน ข้อหวยลาวก็ บ่เป็นตะพาดเด้เหมือน
อืมดึงไปลาวก่อนก็ได้เนาะครับ
อยู่ ในสี่ตัวนี่ล่ะ สลับหมุนเวียนกันไปรถอันจะว่าฮอดมันงวดเลขออกเลขไทยออกคนละ
อ๋อก็เวียนอยู่ในนี่แม่นบ่ครับคันผู้ใดสิเรียนลาวคันผู้ใดสิเรียนลาวในภายในอาทิตย์นี้เอาเวียนอยู่ใน4ตัวนี่แม่นบ่ครับ
เพราะว่า ฮะ จ้าถูกต้อง เพราะว่า งวดที่แล้วมันก็เป็นยังสั่นอยู่ไหม
อืม
มาสี่หางวดพุ่นน่ะงวดที่แล้วส่วนที่ฮอดเลขไทยออกอะ ส่วนมากสิมาวันจันทร์กับวันศุกร์
ครับ
ขนาดตัวเก่าไหมออกกัน30แล้วก็ยังมาออก03ออก63แล้วก็ยังมาออก36อีกอยู่คุณโยมมื้อศุกร์ที่อันนั่นล่ะ ศุกร์ที่รัฐบาลไทยออกนั่นล่ะ
อืม
วง2-3มื้อเนี่ย
ครับ
มันสิเป็นสั่นมันออกได้ทั้งไทยทั้งลาว ป้าดัน06แม่ <laughs> ไปให้ตาอัน3ไปให้ตา630เนาะ
ครับให้630บ่ได้ตัดเลยเหรอครับ
นั่นเนาะไปออกลาว3ตัวเลยแม่เนาะ
อืม
โอ้ยคันแม่นออกไทยคือสิ ดังตุ้งเลยว่ะ
โอ้คักอยู่แล้วครับ งวดนี้ ต้องงวดนี้ผมยังคิดว่า มันจะติดศูนย์หลักร้อยอีกเนี่ยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
งวดนี้จะติดศูนย์หลักร้อยอีก
เอาอัน ว่างหันมันออกเบอร์โทรโยมแม่นบ่ล่ะคุณโยมมัน336อ่ะ บัดนี้มันสิมาออกกัน59เด้ลุงเลื่อน95ได้แล้วนี่หิ้งลุงเลื่อน 95ได้บัดนี้แต่เบิ่งเด้อเลขมันสิอยู่นำคุณโยมนี่เด้
อ๋อมันสิมาหาเก้าบ่ อืม
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวมันสิอยู่รอๆนี่ล่ะ
ครับ มันสิบ่ไปไกลเนาะครับสิอยู่รอนี่เนาะครับ
จ้ะบ่ไปไกลอยู่รอนี่นะ แต่ว่าอัน
โอ้สาธุเด้อ
เด่นที่สุดก็คือเก้าตัวเดียว
โอ้คันแม่นให้วิ่งนี่ก็วิ่งเก้าไปเลยแม่นบ่ครับ
ถูกต้อง
ครับ ตัวเด่นตัววิ่งนี่ คือเก้า
คันแม่นเบิ้ลก็สิแม่นเก้าเก้าล่ะถ้าเบิ่งเนี่ย
เบิ้ลก็เก้าเก้าแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืม ซื้อง่ายปานหยังแล้วครับเก้าเก้าอันนี้แหม
มาเรียกว่าหลายตัวเลขสี่ตัว อันหางวดที่ผ่านมานี่
ครับ
มันสิเข้าบนอยู่สี่งวดคุณโยม
อืมครับ
บัดนี้อัน งวดที่มันออกกัน22นั่นมันลงราง ลงรางทีเดียวนั่นแหละ บัดนี้มันเลขเก้ามันกระเด็นขึ้นเลขสองสุดนั่นน่ะสุดนั่นข้างล่างมันออก22กันปะ
ครับ
ข้างล่างออก22บัดนี้มันกระเด็นเด่นพอกันกับงวดที่ มันมา22ล่ะคิดว่าจังไดก็เก้าเก้างวดนี้ ข้างล่างนะ
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะว่า อันถอดออกมามันเด่นซ้ำกันกับ22งวดที่ผ่านมา ที่เว้ามานี่เข้ามาตั้งแต่อาตมาอยู่กลางพรรษาพุ่นอาตมาเปลี่ยนเบอร์ใหม่นี่ล่ะ บ่หมานงวดนี้สิไปหมานงวดใด
ครับ เอางวดนี่แหละงวด
เออ
ส่ง
นี่แหละ แขนแล้ว
ครับงวดส่งเดือนมกรานี่ล่ะ
จ้ะ
เดือนหน้าก็กุมภาแล้ว
อันก็สิบ่กลับบ่เป็นหยังดอกคุณโยมอาตมาว่ามันตรงกับอายุใหม่อาตมานะ
โอ้ปีนี้ก็สิอันอายุเท่าไหร่ครับอายุ ตรงเลยบ่
อัน เนี่ยอัน30มกรานี่สิเต็ม60คุณโยม
อืม
09นะ แต่ว่าอันติด09นี่ล่ะก็มันสิบ่ไกลกับอัน เลขอาตมากับเลขคุณโยมมันว่าดวง มันสมพงษ์กันอยู่เด้
โอ้พอดีเกิดศูนย์
ตัวเลขสิอยู่ใกล้เคียงกันจังซี่นะ
พอดีเป็นอันปีเกิดปี09ของพระอาจารย์แม่นบ่ครับ
จ้า
เอาปีนี้ผมก็เต็ม59เด้อบัดเท่านี้
โอ้นั่นแล้วนั่นแล้วมันอยู่ใกล้เคียงกันไงยังวะ ตัวเลขนั่นนะ
ผมก็59เด้อปีนี้
นั่นแล้วพอดีเลขก็ตรงกันพร้อมนี่
แล้วพอดีแล้วขนาด059เอา3ตัวใส่กันเลย
สาธุ
สามตัวใส่กันเลยเนี่ย
จ้า
09 กับ
โอเคเนาะคุณโยมเนาะ
59ครับผมครับ
จ้าเจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ เอาบัดที่เนี่ย แขนปานมวกหวกพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเอารวด แนวทางของ ปู่ ไอ้พระอาจารย์ไร้นามอ้าวลงชื่อเพิ่น พระอาจารย์ไร้นามนะครับ งวดนี้เพิ่นให้แบบนี้แล้วครับเด้อ เพิ่นว่าเลขตัวหลักนี่ตัวที่จับสวิงกันนี่สิมีอยู่4ตัวนะครับมี0 5 8 9นะครับเด่น9วิ่ง9รูด9ไปเลยนะครับ3ตัวนี้เพิ่นให้0 5 9กัน5 1 9 ล่างนี่เพิ่นให้89กัน99เพิ่นว่าก็เพิ่นสิให้ตัวนี้แล้วมันมาแบบนี้ก็เพิ่นสิจับให้แค่059เพราะว่าเพิ่นเกิดพ.ศ. 09นะครับ มาเข้ากับของพ่อเฮงพอดีพ่อเฮงก็59ปีนี้ เพราะฉะนั้นเลข3ตัวนี้ต้องเป็นเลขมงคลแน่นอนตามที่อาจารย์เพิ่นได้วาดหวังเอาไว้ มาเข้ากันพอดีพอดีพ่อเฮงกับพระอาจารย์ดวงที่สมพงษ์กัน อ่ะงวดนี้059จะมาอีหลีบ่ไปพิสูจน์กันนะครับเด้อแต่ว่าก็อย่าลืม89กับ99เพิ่นว่าบ่ต้องตัดนะครับงวดนี้เพิ่นมั่นใจแฮงเพิ่นว่าบ่ต้องตัดเพิ่นว่ามันนานรวยเพิ่นว่ามันนานรวยบ่ต้องตัดดอกมันนานรวยว่าซั่นพี่น้องท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อพอเฮงก็ให้ไว้เป็นแนวทางขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ